สวัสดีครับมาพบกัน อีกครั้งกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมวันนี้มาเจอกันในยามเย็นเย็นยามพระอาทิตย์ตกอย่างนี้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาดู ระดับน้ำกันนะครับผมวันนี้ ปิดน้ำเข้านานะครับผม เพื่อจะหว่านปุ๋ย นะครับวันนี้ก็เลยมาพามาดูกัน อันนี้ก็ที่ วิทน้ำไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับผมอาทิตย์กว่าๆนะครับพอมาดูระดับน้ำแล้วก็ เราก็ วิทน้ำเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะบางจุดน้ำแห้งลดลงไปนะครับโดยเฉพาะบิงล่างนี่ก็ ไม่มีน้ำเลยนะครับก็ข้าว รู้สึกว่าจะแดง เริ่มแดงแล้วนะครับผม ก็ต้องพยายาม สูบน้ำเข้ามา เพื่อจะได้หล่อเลี้ยงให้แบบข้าวมันเริ่มแดงแล้ว ก็ ฝนไม่ตกเลยนะครับผม ก็หลายพื้นที่ก็ได้น้ำไปนะครับหลายพื้นที่กันแล้งนะครับอย่างจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะช่วงนี้หลายท่านก็ถามเข้ามาบอกก็เห็นว่าน้ำกำลัง ท่วมก็ก็ <laughs> ก็ท่วมจริงๆอ่ะท่วมสำหรับบางพื้นที่ที่อยู่ติดกับ แม่น้ำน่านนะครับหลายพื้นที่ที่ เป็นทางน้ำที่มาจากทาง ภาคเหนือของเรานะครับผมที่ภาคเหนือตอนบนนะครับที่มาจากน่านมาจากแพร่นะครับผมที่น้ำท่วมแล้วก็ไหลทะลักมา มาจากมาแล้วก็มาถึงสุโขทัยสุโขทัยสุโขทัยก็พิษณุโลกนะครับผมก็เป็นบางจุดนะครับผมส่วนบางจุดก็หลายพื้นที่นะครับคือ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพิษณุโลกก็แห้งแล้ง อย่างที่เห็นเห็นก็ต้องวิทน้ำกันเข้ามานะครับผมเพราะ ฝนไม่ตกเลยตั้งแต่ที่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาถึงตกก็พอได้ตกพรำๆเข้ามานะครับผม วันนี้เลยก็จะวิทน้ำเข้านานะครับผมแล้วก็จะ ดูระดับน้ำแล้วก็จะได้หว่านปุ๋ยบำรุงต้นข้าวนะครับผม ครับณตอนนี้เราก็มาเดินสำรวจดูไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากปล่อยน้ำ มาอีกบิ่งหนึ่งนะครับผม ก็จะมาสำรวจดูว่า ระดับน้ำที่เราสูบมาคราวก่อน วิทย์มาคราวก่อนพอได้หว่านปุ๋ยไหม ถ้าพอแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะได้หว่านปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นข้าวนะครับผมนี่ก็ข้าวแปลงนี้ก็เป็น แปลงที่เราตัดได้สามอาทิตย์นะครับที่ตัดต้นข้าวไปสามอาทิตย์ ก็ จะมีหญ้าขึ้นมา ให้เห็น พอสมควรนะครับผมนี้ก็ได้น้ำมา อ่าชุดที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ สูบเข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะครับผมก็จะมองเห็นข้าวเขียวๆหน่อยก็ แทงขึ้นมายาว เหมือนกันนะครับผม ที่เรา ได้ตัดใบข้าวผ่านไปสามอาทิตย์นะครับผมแล้วก็เพิ่งได้น้ำ เพิ่งได้น้ำมานะครับผม ทางชลประทานก็เพิ่งปล่อยน้ำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ครับก็ได้วิทน้ำกันเข้ามานะครับผมก็ถ้าคืนรอฝนฟ้าก็ คงไม่ได้กินข้าวกันแน่นะครับปีนี้โดยเฉพาะหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสานนะครับผมบางพื้นที่ก็จะเจอ น้ำท่วมมั่งบางที่ก็เจอ ฝนไม่ตกเลยนะครับผมโดยเฉพาะแปลงนี้ของผม ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เหลืองแบบเลยวันนี้ต้อง รีบ ปล่อยน้ำ ลงเข้ามาช่วยนะครับผมเพราะฝน ไม่ตกจริงๆนะครับผม นี่ก็จะ วิดจากบิ่งนี้นะครับเราก็จะปล่อย จากแปลงนี้ที่ เรายังมีน้ำอยู่แล้วก็ปล่อยให้ ลงมาบิ่งนี้ เพื่อ ให้ได้น้ำได้ชุ่มชื่นนะครับผมคืนนี้ก็น่าจะ สูบทั้งคืนก็น่าจะพอได้อยู่นะครับพอได้ชุ่มชื้นให้ดินได้เปียก ข้าวได้ หลอดตัวสักหน่อยนะครับผม นี่ก็ปล่อยน้ำ เราต้องหาวิธีอย่างนี้นะครับไม่งั้นไม่ได้ข้าวกินในปีนี้ เราก็จะพามาสำรวจดูเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็แปลงนี้ก็ ยังมีน้ำ จริงๆแปลงนี้พอน้ำพอสำหรับที่จะหว่านปุ๋ยนะครับผม แต่แปลงนี้ก็จะลดลงมาหน่อย แต่ก็ เป็นบางจุดนะครับผมเป็นบางจุดที่ รถไถก็เรียกว่าปั่นไม่เสมอปีนี้คือแย่มาก ผิดพลาดทุกอย่างเลยนะครับผมปีนี้แต่ก็จะพอพอมีน้ำขัง ให้หว่านปุ๋ยเหมือนกันแต่บางจุดก็เราต้องเพิ่มน้ำนะครับผมเราต้องเพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำแปลงนี้เพิ่มน้ำสักหน่อยแล้วก็จะได้ลงปุ๋ยกันนะครับผมแต่แปลงนี้ก็ โอเคแล้วครับแปลงนี้ก็จะ มีน้ำพอดีกับหว่านปุ๋ย ไม่เยอะไม่น้อย กำลังพอดีนะครับผมน้ำก็จะอยู่ประมาณสัก เลยนะแข้งไม่ไม่ถึงไม่ถึง หน้าแข้งอยู่ประมาณสัก เลยตาตุ่มมาสักหน่อยนะครับผมก็กำลังพอดีกับการหว่านปุ๋ยนะครับผม แต่อย่างบา ปิงนี้เราก็ต้องปล่อยน้ำ ลงมาอีกเพิ่มนะครับเพราะช่วงตรงนี้เริ่ม น้ำเริ่มลดลงแล้ว ไม่งั้นเราลงปุ๋ยไม่ได้แน่นะครับผมเพราะข้าว เพิ่งได้น้ำกำลังจะ ถอด ต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวน้ำก็เริ่มแห้งอีกแล้ว เราก็จะได้ ปล่อย ฝั่งนี้เพิ่มมาอีก สักหน่อยนะครับผม วันนี้ก็พามาสำรวจ น้ำ แต่ก็วิทน้ำเข้านาด้วยนะครับผม ของผมมันก็จะช้าหน่อยนะครับผมถ้าวิทน้ำแบบ เพราะมันต้องใช้ เวลา ทีทั้งคืนทั้งวันนะครับผมอย่างนี้ก็พวกแปลงบน กับแปลงล่างนี่ผมก็วิทย์สองวัน กับสามคืนนะครับผม จึงจะเต็มเพราะอีกอย่างหนึ่งเรา ที่เราวิทย์มามันไม่ได้อยู่ ใกล้ๆตรงนี้ครับผมเพราะนู่นนะครับผมเป็น ที่วิทย์นู่นนะครับตรง นั่นนะครับ พกไกลมากนะครับประมาณสัก มาข้างถนนนี่เลยนะครับก็ประมาณสี่ร้อยเมตรได้นะครับผมเลย ถ้าน้ำก็เดินช้าหน่อย แล้วเราใช้เครื่อง บิ๊กสูบด้วยนะครับมันก็เลยจะช้าไปใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปเอานะครับผม ค่อยๆอันนี้ ถ้า กรมชลประทานก็ยังปล่อยน้ำอยู่ก็เราก็ จะ ได้สูบน้ำกัน ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าชลประทานก็จะปิดน้ำนะครับก็ภาวนาก็ขอได้สัก สองสาม วันนะครับจะได้ มีน้ำลงปุ๋ยสักหน่อยนะครับผมครับยังไงก็คอยติดตามด้วยกันแล้วกันหลายพื้นที่เป็นยังไงมั่ง เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ว่าพื้นที่ไหนเป็นยังไง จะแล้งแบบ เหมือนพื้นที่ผมไหมบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มจังหวัดพิษณุโลกนะตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับผมก็ แย่นะปีนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ด้วยนะครับผมครับยังไงก็ เข้ามาพูดคุย แนะนำ แลกเปลี่ยน การเกษตรได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับผมยังไงคอยติดตามคลิปหน้าด้วยก็แล้วกันว่าผมจะเอาคลิปทำคลิป ส่วนไหนของบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มมาได้ดูมาแชร์กัน มา แชร์ประสบการณ์กันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อน นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่คอยติดตามด้วยและคอยรับชมด้วยขอบคุณสวัสดีครับ